พัก Jimin ได้ทำสิ่งที่อบอุ่นหัวใจให้กับนักเรียนรุ่นสุดท้ายก่อนการปิดตัวลงของโรงเรียนโฮดอง ซึ่งเป็นโรงเรียนประถมที่คุณ Jimin เคยเรียนอยู่ สิ่งหนึ่งที่ทำให้อาร์มี่รักและภูมิใจในตัว member BTS ก็คือการไม่เคยลืมอดีตที่ทำให้พวกเขาได้กลายเป็น BTS จนทุกวันนี้ เป็นที่ทราบกันดีว่า Jimin เกิดและเติบโตในปูซานเมืองแห่งท้องทะเล ที่ซึ่งเขาเคยใช้ชีวิตในวัยเด็กอย่างมีความสุข และเมื่อเขาได้ยินโรงเรียนประถมที่เขาเรียนอยู่จะต้องปิดตัวลง เพราะนักเรียนมีน้อยมาก ทำให้ Jimin รู้สึกเศร้าใจ คุณพ่อของ Jimin จึงได้นำอัลบั้มที่มีลายเซ็นของ BTS เป็นของขวัญให้แก่นักเรียนรุ่นสุดท้าย พร้อมกับคุณ Jimin ก็ได้มอบชุดสำหรับใส่ในพิธีรับประกาศการจบการศึกษา ให้แก่นักเรียนรุ่นสุดท้ายทุกคน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของ Jimin ที่เขาเคยทำความดีแบบนี้ เขาเคยบริจาคเงิน 100 ล้านวอน เพื่อช่วยเหลือนักเรียนในปูซานที่รักการเรียนศิลปะ คุณครูที่เคยสอน Jimin เปิดเผยว่า คุณ Jimin จะใช้เวลาว่างที่มีอยู่บ้างเล็กน้อย ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกิจกรรมของนักเรียนศิลปะอยู่เสมอ และยังบริจาคโต๊ะเรียนและเก้าอี้ 1,200 ชุดให้กับโรงเรียนปูซาน High School of Arts อย่างเงียบๆ โดยไม่ได้บอกใครอีกด้วย Jimin เป็นคนที่รักบ้านเกิดของเขา และคนที่บ้านเกิดของเขาก็รักเขา เราจะเห็นชาวเมืองติดป้ายชื่นชมและภูมิใจคุณ Jimin ในฐานะ Wonderful Son of Busan.